ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ดวงรายสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับ สิบสามถึงสิบเก้า ธันวาคม ดาวเจ้าตัวของท่านก็ได้ขยับย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยในวันพฤหัสที่ สิบหก ธันวาคม ย้ายไปอยู่กับดาวพุธซึ่งดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีไอเดียหรือความคิดอะไรใหม่ๆที่อยากจะริเริ่มทำ แล้วก็อยากจะตั้งใจทำให้มันสำเร็จในสัปดาห์หน้านี้ก็อาจจะต้องหาบริวารดีๆ ช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยในแง่ของ เอ่อเรื่องของความคิดไอเดียหรือการลงแรงทำก็ตาม แต่สัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวสิงห์ต้องพึงระวังสุขภาพของตัวเองนะครับ มีโอกาสจะเจ็บป่วยและไม่สบายได้นะครับ นะหรือว่าอย่างน้อยที่สุดคือญาติของคุณ จะสุขภาพไม่ดีหรือเจ็บป่วยก็เป็นไปได้แล้ววันที่ต้องระวังที่สุดก็คือวันอังคารและวันอาทิตย์ นะของเอ่อช่วงสัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์นะครับเป็นวันที่คุณเองก็มีภาระหลายอย่างที่คิดจะทำ อยากจะทำให้มันสำเร็จนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าก็คิดเริ่มคิดกันตั้งแต่วันจันทร์ วันอังคารเป็นวันที่ระวังสุขภาพตามที่ผมได้บอกไปแล้ว วันพุธจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดในเรื่องของงานเล็กน้อยวันพฤหัสกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ซินแสหมิงขออธิบายให้ฟังตรงนี้ว่าสัปดาห์หน้านี้ไม่ว่าจะเป็นวันพฤหัส นะครับที่ดีแล้วก็มีอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันเสาร์พฤหัสกับเสาร์เป็นสองวันที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรช่วงนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะครับ ทีนี้วันพฤหัส วันศุกร์นะครับ กับวันอาทิตย์สองวันนี้ก็ยังต้องระมัดระวังสุขภาพอยู่ และเหมือนกับจะมีเรื่องจุกจิกใจทุกข์ใจเกี่ยวเรื่องญาติพี่น้องยังไงก็ไม่รู้ มีเรื่องไม่สบายใจจุกจิกหงุดหงิดใจยังไงก็ไม่รู้นั่นก็คือวัน ศุกร์และวันอาทิตย์สองวันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ดาวพฤหัสเล็งลัคนา จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจเราก็ถูกใจเขาเขาก็ถูกใจเรา แต่เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการเริ่มคบหาหรือการจะศึกษาดูดูนิสัยใจคอกันมันน่าจะเป็นไปแบบลับๆนะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีสิงห์กับดวงในสัปดาห์หน้านี้ ยังไม่ลงตัวเท่าที่ควรเพราะว่าเสาไปอยู่กับศุกร์แล้วก็ดันเสือกไปอยู่ในเรือนอาริด้วย
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี